มาค่ะ เริ่มออกเดินทางด้วยการถึงสนามบินตั้งแต่หกโมงเช้า flight ออกแปดโมงยี่สิบไง แต่ข้อดีของการมาสนามบินก่อนเพื่อมาทำอะไร influ ซะยาถ่ายรูปค่ะ
มา
มาคนเดียวก็ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าถ่ายยังไง อุปกรณ์ต้องครบนะ ถ่ายรูปเสร็จเช็คอินเรียบร้อยก็ขึ้นไปรอด้านบน
ซื้อกาแฟ
ซะหน่อยว่าจะถ่ายอัพลง story สรุปไม่ได้อัพ จากนั้นเปิดกล้อง ดี เจ ไอ มา test ระบบค่ะว่าพร้อมไหมกับการไปกวางโจวรอบนี้ เอ๊ะเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราไปกวางโจวใครเข้ามาฟังคลิปนี้ฟังเล่นๆนะคะ
คือใคร
ไม่ต้องหาสาระ จากนั้นก็ไปเตรียมขึ้นเครื่องบินนะคะ เรามาของจำชื่อสายการบินไม่ได้ค่ะ ก็คือตัวย่อคือ ซี ซีเพิ่งสังเกตว่าสายการบินมันเป็น
โอ้
C กับ Z แต่มาอ่านว่า ซี ซี
ใช่ไหมนะ
ที่นั่งลิดติดลิดเอยติดเออติดริมหน้าต่างค่ะหลับๆตื่นๆก็มีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
ฟอยที่คุ้นเคยและรสชาติของจีโร่เมียนที่คุ้นเคยค่ะไฟประมาณสองชั่วโมงนะคะ
เลย คือ
แต่เมื่อยมากเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นแล้วก็สปังอกไปแป๊บหนึ่งค่ะ
น่าจะ แล้ว
ก็ถึงแล้วนะคะอันนี้คือกวางโจวเรามาดูแคนตันแฟร์นะคะ บอกไปหรือยังนะว่าเรามาดูผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะ
งาน
ไม่มีสาระอะไรเลยอะแลแล้วค่ะทุกคนก็ถึงกวางโจวแล้วนะคะ
แล้ว
อากาศร้อนเหมือนบ้านเราเป๊ะ
สนามบินก็
ขึ้นไปต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ Welcome to กวางโจวที่นี่ก็จะเร็วกว่าที่ไทยหนึ่งชั่วโมงนะคะแนะนำว่าควรเปิดโรมมิ่งมานะคะ
เวลา แนะ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิมใดๆของ เอ ไอ เอส Ready to Fly อะไรเนี่ยดีมาก เพราะถ้าคุณเปลี่ยนซิมมาใช้ที่นี่คุณจะใช้ TikTok ไม่ได้ทำคลิปเล่าแยกอีกทีนะคะ
เดี๋ยวมาทำ
ว่าถ้าจะปักตะกร้า TikTok จากที่จีนต้องทำยังไง อันนี้คือห้องนอนนะคะ คือห้องนอนติดสนามบินห้องกว้างห้องดีเสียอย่างเดียวค่ะ เสียงเครื่องบินดังมาก
ประเทศ
ผู้ผลิตรถไฟฟ้านะคะ ก็จะมีแต่รถไฟฟ้าเรียงรายมากันที่เป่ยจิงลู่นะคะ
เรา
ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นน้องหมาโผล่หัวออกมาสองตัวแบบนี้อารมณ์ดาราท่านหนึ่งพบปะแฟนคลับอะทุกคนที่นี่อารมณ์แบบเหมือนเป็นพวกสยามของของทางกวางโจวนะคะ
คือ คือ
แต่ที่งงคือชื่อนะ นี่คือกวางโจวแต่เป่ยจิงลู่ลู่ที่แปลว่าถนนถนนเป่ยจิงอยู่นะกวางโจวเออตั้งชื่อให้งงเพื่อ ต่อมาก็มาทานข้าวนะคะ เป็นมื้อแรกที่กวางโจวก็เป็นอาหารสไตล์จีนๆอันนี้เป็นน้องปลาหมึกนะคะปลาหมึกตัวโตมาก แล้วนี่ของโปรดเลยค่ะ ฟานเฉียนไข่ ฟานเฉียนตั้นและเมนูนี้พีคมากค่ะ
และอะ
คือมองหน้าน้องแบบ เอ๊ะ เราควรกินดีไหมดูตาคือวันนี้เป็นวันหยุดของที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ
น้องดิ
เป็นวันแรงงานคนก็เลยจะค่อนข้างเยอะมาก เยอะแบบเดินเหยียบตีนกันได้อะเธอ และพี่ที่พามานะคะ ก็พามามูที่วัดนี้ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุประมาณ พันสามร้อยจะมาบอกว่ามูแล้วแม่นเรื่องอะไรนะคะ
เดี๋ยวปี
แล้วต่อมาก็มากินอีกแล้วค่ะ เป็นครัวซองสุดอร่อย ซึ่งอันนี้เขาบอกเป็นสาขามาจากฮ่องกงนะคะ ซึ่งอร่อยมาก เนื้อครัวซองอร่อย ชีสอร่อย อร่อยไปหมดเดินผ่านร้านนี้นะคะ
แล้วเราก็
สุดท้ายเสียเงินให้ร้านนี้เป็นชุดจีน คือชุดที่ได้มาเดี๋ยวเอามารีวิวนะ สวยอะชอบเราบอกทุกคนหรือยังนะว่าเรามาดูงานนี่มาทำอะไรตาตื่นใจกับ
เอ๊ะ ตื่น
แอล อี ดี อันนี้มากทุกคนมันเหมือนมันลอยออกมาเลยอะคือแบบแล้วด้วยความเป็นเราคืออดไม่ได้ คือยื่นมือไปรับเหมือนประหนึ่งเขาให้ลูกบอลลูกดาวดวงดาวอะไรมาพอคือนางยื่นดวงดาวให้เรานางจะมุดออกมาด้วยจ้าคือเลิศนะอ่ะ
ไม่
bye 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 อ่ะ bye bye โตร้านเราค่ะวันนี้เดินฉ่ำมากเดินไปทั้งหมดประมาณ
จบ
เก้าพันเก้าขากลับนะคะ
ตอน
ก็ผ่านแก๊งนี้คนฟังเสียงนะ
เนี่ยทุก
คือเต้นว่านี่น่าจะ
วัน